Marking target location.
รถบิน ยิงดิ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 ยิงยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงดิ ยิงดิยิง
เอ้าตัวค้าง
กูเห็นรถมันค้างอยู่กลางอากาศเนี่ย
มึงบังกูอยู่อ่ะมึงบังกูอยู่อ่ะ
มึงไม่ยิงมันเหรอของกู สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์รถมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 
เป็นตัวบิน
เอารถลอยมึงเห็นรถปะน่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยรถไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยงงเลยล่ะ
Marking target location.
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยดึงจน วินาทีสุดท้ายสัส
มึงก็ดึงแบบกูมายืนยิงต่อหน้ามึงมึงก็ยังดึง เอาวะ
เก็บเหรียญกูด้วยแล้วก็ลงไปเลย
เก็บไม่ได้อะ มันหนีไปแล้วมั้งกูว่า แล้วเหลี่ยมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กระโดดขึ้นข้างบนดิแล้วก็กระโดดลงมา
เหรียญมันอยู่ไหนเนี่ยมองเห็นเหรียญแต่เก็บไม่ได้สัตว์มันต้องรอเรือจอดปะเนี่ย
เมื่ออีกเมื่ออีก
โอ้ จบแล้วไอ้เหี้ย
มันไปแล้ว
ทำกูจะดึงยังไงต่อ UFO บิน ยิง แค่นั้น
เออเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโดนโหเหี้ยคนละตี้นะคนละตี้นะ ไปเถอะมึงไปก่อนมึงไปก่อนเลย คนละตี้กันอ่ะ เออ
Eliminated.
รับตี้นึง
Pick up my respawn. Thanks.